สองร้อยแปดสิบแปด บาทจนถึง สามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ นี่คืออุปกรณ์ช่างอีกชิ้นหนึ่งที่หลายๆคนคุ้นตา แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ค่อยเจอตัวเล็กขนาดนี้นะครับ นี่คือ Irwin Vise Grip นะครับ The Original since nineteen twenty-four เป็นแบรนด์ที่ผลิต อุปกรณ์ช่างที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคนคิดค้นคีมลักษณะนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรียกกันแบบเข้าใจแล้วก็รู้จักกันทั่วๆไปเนี่ย ก็จะเรียกเป็นภาษาปากว่า คีมล็อกนะครับ ก็คือมันเป็นคีมที่หนีบแล้วก็สามารถจะปรับล็อกได้นะครับ ล็อกแบบเหมือนกับไม่ต้องมานั่งบีบมันตลอดอ่ะ มันจะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือ Irwin Vise Grip เป็นไซส์เล็กนะครับ รุ่นคือ โฟร์ ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้เป็นทั้งคีมล็อกนะครับ และเป็นคีมตัดได้ด้วยนะครับ ขนาดเล็ก อุปกรณ์ตัวนี้ผมจะให้ราคาเป็นตัวเลขอาราบิกไว้ แล้วก็จะมีลิงก์ใต้คลิป ถ้าจะซื้อไปกดสั่งกันเอง ผมไม่ใช่ร้านขาย อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมาใช้เอง เป็นอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมนะครับ มิสเตอร์ Ash ส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เพื่อนๆได้ชม กันนะครับผม ตัวคีมล็อกตัวนี้จะเป็นคีมล็อกไซส์เล็กนะครับ น่าจะเป็นไซส์ สี่ นิ้วนะครับ โดยเขาจะบอกว่าใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมนะครับ long life ถึง สอง เท่า แล้วก็จะมีอรรถประโยชน์ดังอื่น นอกจากจะเป็นคีมล็อกก็เป็นคีมตัดด้วยนะครับ รหัสก็คือ ที หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง อี แอล สี่ นะครับ แล้วก็เป็นชื่อรหัสรุ่นคือ สี่ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ รู้สึกจะเป็นคีมที่ได้รับความนิยมในหมู่ช่างค่อนข้างมากนะครับ นี่แบบ Blue and Yellow ก็จะเป็น motto แบรนด์เขานะครับ แล้วก็จะมีฮาร์ดแวร์เป็น สี่ มม Hex นะครับ ก็เป็น Irwin Irwin รู้สึกจะเป็นบริษัททำฉากช่างด้วยเนาะ แกะยากมากนะครับ แข็ง ผมต้อง โบ๊ะบะหน่อยนะครับ แกะฉีกออกมาก็จะเป็นตัวคีมแบบนี้นะครับ ไซส์เล็กๆ ลองชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผม ผมว่าน่าจะสักร้อยกว่ากรัมนะ ไม่ถึงนะครับ เก้าสิบแปด กรัม เป็นคีมล็อกไซส์เล็ก ผมไม่แน่ใจว่ามันมีไซส์เล็กกว่านี้อีกไหมนะครับ บริษัทอื่นทำหรือเปล่าอย่าง Knipex อะไรพวกนี้นะ แต่ Irwin เองก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่นะครับ ขนาดความยาวเมื่อพับเก็บอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนคือประมาณ สิบเอ็ด เซนครึ่งนะครับ สี่ นิ้วครึ่ง หรือว่า สี่ เศษหนึ่งส่วนสอง นิ้วนั่นเอง บางคน มาอีเดียดใส่ผมบอกว่า มันไม่มีจุดนะเว้ย นิ้วมันต้องเรียกเป็นส่วนเศษส่วนไว้ ส่วนมันมีถึงส่วนแปดนะครับ ส่วนเก้าส่วนสิบไม่มี ผมเข้าใจครับ แต่เวลาพูดเวลาอธิบายเนี่ย คนไทยจะเข้าใจง่ายกว่า ถ้าบอกว่าเป็นจุดเท่าไหร่เนาะ เหมือนอย่างที่เราบอกว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนิ้วครึ่งอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้วก็ต้องเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนิ้วเนี่ย ก็คือหนึ่ง นิ้วครึ่ง หนึ่งจุดห้า นิ้วนั่นเองเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่ต้องการให้มันเข้าใจง่ายๆเท่านั้นนะครับ ตัวของอุปกรณ์ผลิตด้วยโลหะนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโลหะแบบ forging แล้วพับพับขึ้นมานะครับ ไม่เหมือนกับคีมหรือประแจพวกวินช์นะครับ ประแจขันพวกนี้ก็จะมีความแข็งแรงมากกว่า ประแจทั่วๆไปนะครับ หรือว่าคีมแบบนี้ แต่ถ้าลองสังเกตดูคือมันเป็นขนาดเล็กอะเนาะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานหนักหน่วงขนาดเท่าตัวใหญ่ๆที่เราไปล็อกท่อประปาท่อโลหะ แล้วก็หาค้อนทุบด้ามมันนะครับ มันแข็งมากบางทีไปหนีบแล้วมันขันไม่ได้นะครับ งานประปาเนี่ยลองนึกภาพดูแบบเหมือนผมจะปลดล็อก nipple อะไรที่เป็นงานติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ แล้วมันหมุนไม่ออกมันแข็ง ผมก็ต้องล็อกมันไว้นะครับ แล้วเอาอะไรทุบด้ามค้อนใช้ค้อนเคาะหรือเอาไม้ฟาดนะครับพลั่วฟาดให้มันปลดล็อกนะมันแข็ง นะแต่นี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ตัวของหัวก็จะมนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูตรงฟันตรงนี้ ถ้าผมจะลองอ้าคีมออกนะแบบนี้นะครับ คีมก็จะมีขาคอยค้ำแล้วก็จะมีตัวด้ามนะครับสองฝั่ง มีตัวรีเวอร์ตรงนี้ด้วยข้างใน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกัน แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ บริเวณฟันเนี่ย จะเห็นว่าฟันเขาจะมีลักษณะเป็นฟันหยาบอยู่ตรงกลางนะครับ ทั้งสองฝั่งเป็นร่องด้วยนะทำให้หนีบวัตถุที่มีทรงกลมนะครับ อย่างเช่นตัวหัวโบลต์นะครับ โบลต์คือหัวสกรูตัวผู้นะครับ หัวนัทก็คือตัวเมียนะครับ ได้สะดวกเวลาหนีบแล้วหมุน หรือจะเป็นท่อโลหะท่อประปาหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการจะจับให้มันแน่น ส่วนปลายจะเป็นฟันแนวขวางที่ละเอียดกว่านะครับทำให้สามารถจะหนีบอะไรเล็กๆได้นะครับผมบางทีผมหนีบลวดหรือว่าหนีบตะปูหนีบอะไรเหมือนใช้ดึงตะปูออกนะ แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับการใช้ถอนตะปูนะ คีมถอนตะปูต้องเป็นคีมนกแก้วนะครับ ขัดไอ ปลายนกแก้วนะมันน่าจะดีกว่า แต่ตัวนี้ก็ใช้บีบจับอะไรเงี้ยนะครับ ตัวฟันด้านในจะเป็นฟันเรียบนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ พี่ๆก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะคือเป็นส่วนที่ใช้ตัดได้นะครับ สามารถใช้ตัดลวดตรงนี้นะครับ ด้านบนด้านล่าง ด้านบนก็จะแบนๆนะครับ แต่ด้านล่างก็จะเป็นสันทรงพีระมิดขึ้นมา ซึ่งออกแรงตัดได้เวลาเราย้ำลงไปแบบนี้ ตัวพีระมิดก็จะย้ำเข้ากับตัวเพลทเรียบๆด้านบนนะครับ มันก็จะตัดลวดได้นะครับ ซึ่งก็ใช้ตัดลวดทั่วๆไปนะครับในไซต์ก่อสร้างหรือในงานช่าง ส่วนหัวที่มนเนี่ยทำให้ปลายเนี่ยมีพื้นที่ในการจับเยอะนะครับ แต่ว่าแทรกเข้าไปในพื้นที่แคบๆไม่ได้ บางทีต้องการแทรกเข้าไปในพื้นที่ที่แคบๆแล้วเอื้อมไม่ถึงเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเข้าไม่ได้เพราะว่าด้ามสั้นหัวโตหัวมน แต่เขาก็จะมีพื้นที่กริปเยอะเพราะว่าหน้าของคีมมันกว้างนะครับ มันก็จะจับพวกหัวสกรูหัวโบลต์พวกนี้ได้ ขาเนี่ยจะมีจุดยึดนะครับ เป็นหมุดย้ำทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีสปริงคอยง้างอยู่ข้างใน จะมีตัว retention นะครับ ผมไม่เรียกไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกว่า retention แล้วกันเป็นตัว คงคงขาไว้นะครับ ซึ่ง บริเวณขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คือ สี่สิบสาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นด้านบนนะครับ ถ้าขยายภาพดูจะเห็นว่า Vise Dash Grip นะครับ The Original คือเป็นแบบดั้งเดิมที่ Irwin เขาผลิตออกแบบมานะครับ ด้านบนก็จะมีรูเจาะเอาไว้เพื่อ เป็นตัวเกี่ยวไอ้สปริงโหลดข้างในนะครับ ผิวก็น่าจะเป็นโครมนะครับ แล้วก็จะเป็นผิวที่แบบ เป็นสักๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็กันลื่นด้วย แล้วก็ เวลาเราบีบขาคีมด้านล่างขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่า ตัวของปากคีมเนี่ยมันจะขยับขึ้นนะครับได้สะดวกเลยนะครับแบบนี้ มันจะยังไม่ล็อกนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงจุดหนึ่งแต่พอผมดันคีมเข้ามาถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะล็อกอยู่นะครับเราไม่ต้อง บีบเอาเอามือจับบีบด้ามมันไว้แล้วมันก็ล็อกแล้วนะครับเราก็จับหมุนหรือว่า จับชิ้นงานอะไรอย่างนี้ไว้ได้เลยนะครับส่วนจะปลดล็อกก็แค่ดันตัวขาให้ออกมันก็ดีดออกนะครับแล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับก็จะมีชื่อซีรีส์ของเขาคือ Vise Grip เป็นรูปมือนะครับจับคู่กันแบบนี้ ส่วนบริเวณท้ายของตัวด้ามด้านบนนะครับจะมีตัวปรับความตึงซึ่งเวลาเราหมุนตัวฮาร์ดแวร์ถอยหลังแบบนี้จะสังเกตดูว่าปากของคีมก็จะอ้าออกนะครับตัว support support ตรงนี้ก็จะขยับถอยหลังตามไปด้วยนะครับซึ่งก็จะอ้าได้มากๆเลย เกือบจะสุดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ้าได้สุดๆเลยแล้วเวลาบีบเนี่ยมันก็จะล็อกนะครับวัสดุหรืออุปกรณ์ที่มีความกว้างประมาณนี้นะครับถ้าผมลอง อวัดคร่าวๆดูแล้วกันนะใช้ calipers วัดก็ได้เนาะ ปากของคีมนะครับจะอ้าได้ประมาณนะครับประมาณยี่สิบสองมมนะครับ สองจุดสอง เซนติเมตรโดยประมาณนะครับเป็นหน่วยนิ้วก็น่าจะ น่าจะราวๆประมาณ ยังไม่ถึงนิ้วนะครับประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เนี่ยมันไม่เป็นเศษส่วนเลยเห็นไหมยังเป็นจุดเลยนะครับจะบอกให้ผมบอกว่าเป็นเศษส่วนมันคงไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีบอก อ่าหนึ่งเศษส่วนสี่อะไรมันไม่ได้บอกไงนะครับก็เป็นประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดเราจะใช้งานเราก็หมุนตัวอันเนี้ยเข้าไปปากมันก็จะแคบลงแต่วิธีใช้งานคือถ้าผมจะหนีบของที่มีขนาดใหญ่ นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างก็ ขันออกมาให้กว้างนะครับแล้วก็นำมาแล้วก็บีบลงไปนะบีบลงไปปุ๊บมันก็จะล็อกเลย หนีบลงไปแล้วมันจะออกแรงแบบย้ำแล้วก็ล็อกไว้นะครับตรงนี้จะเป็น retention คอยล็อกไว้ซึ่งจะทำให้มันแน่นมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมันของที่เล็กๆเนี่ยเราก็เพียงแต่หมุนตัวฮาร์ดแวร์นี้เข้าไปนะครับตัวของปากคีมก็จะถูกดัน กลับเข้าไปให้แคบลงนะครับแล้วก็จะมีตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้ที่เป็น support retention เนี่ยมันค่อยๆที่จะ ขยับเข้าไปใกล้จุดนะครับเนี่ยมันจะอ้าได้ประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ที่ผมดันตรงนี้นะครับมันก็จะออกแรง นะครับล็อก อันนี้มันไม่ล็อกเนาะมันจะแข็งนะเพราะผมดันเข้าไปเยอะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลิ้นนิรภัยแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา ล็อกมันอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ แก๊กล็อกอย่างนี้นะครับจะปลดล็อกก็แค่ดันด้านในมันก็ดีดออกมาเลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวกระเดื่องป้องกัน อ่าเขาเรียกป้องกันการล็อกแบบล็อกตายนะครับเพราะว่าเวลาเราดันในลิ้น โทษทีหลุดมือ เวลาเราดันเจ้าลิ้นตรงนี้นะครับ ลงแบบนี้นะครับ จะสังเกตดูว่ามันจะเป็นกระเดื่องกระดกขึ้นมา แล้วมันจะคอยมาดันในตรงนี้ให้มันอ้าออกนะครับ โดยลำพังคือถ้าเราง้างไอ้นี้อย่างเดียวบางทีมันง้างไม่ออกนะครับ มันล็อกแน่นเกิน เพราะว่ามันเป็นจอยตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็เขาก็เลยออกแบบไอ้กระเดื่องเนี้ยมาให้ด้วยการดันแล้วมันก็จะมาดันในตรงเนี้ยนะขึ้นให้คีมมันอ้าออกเพื่อเอาออกมาใช้งานนะครับ เอาออกแบบจากการใช้งานได้ ก็เป็นคีมล็อกขนาดเล็กนะครับ คิดว่าน่าจะเอาไว้สำหรับงานซ่อมแซมงานช่างที่ไม่ได้แบบต้องการความ ใหญ่โตเกะกะเถอะทะอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ไว้ในกล่องเครื่องมือได้นะครับ เล็กๆ เป็น อี ดี ซี บางคนก็ชอบคีมล็อก หรือว่าคีมประแจอะไรที่มัน compact เล็กๆเนี้ยมันสวยดี ผมเข้าใจความหมายความรู้สึกนะ บางทีไม่ได้ใช้หรอก แต่ซื้อไปแล้วมันรู้สึกดี ได้ของที่แบบ compact อะไรเงี้ยไว้มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เป็น ของเล่นสำหรับ ผู้ชายที่โตแล้ว หรือว่าผู้ชายที่ชอบงานช่างอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ Irwin นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ สามร้อย กว่าบาท สองสามร้อย นะครับ ไม่แพงแล้วก็งานผลิตดีมากๆด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นคนคิดค้นคีม ประแจล็อก คีมล็อก ไม่ใช่ประแจล็อก คีมล็อกแบบนี้นะ บางคนเรียกคีมคอม้า คีมช่างประปาอะไรก็ ประมาณนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Hand Tool ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.